ตักแบบแค่พอประมาณนะคะ
พอประมาณนี่ก็คือตะวันประมาณ
ประมาณสัก
<laughs> ทุ่งแสงตะวันอัพคลิปใหม่ทุกวันเสาร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมทุ่งแสงตะวัน
เป็นวัตถุดิบจากสวนเราหมดเลย
เอาไปทำผัดผักหวาน แซนด์วิชผักหวาน
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวันช่วงนี้ทุ่งแสงตะวันสัญจรซีรีส์โพธารามถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนเด็กเก่าซึ่งเคยถ่ายทำเคยรู้จักกันเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ครอบครัวมีแนวคิดที่หนักแน่นมั่นคงมากเรื่องความพอเพียงและการพึ่งตนเอง 15 ปีผ่านไปทุกคนกลายเป็นผู้ใหญ่กันไปหมดแล้วนะคะเติบโตมาเป็นแบบไหนกำลังทำอะไรอยู่วันนี้เราไปเยี่ยมตะวันกับธาราแห่งโพธารามด้วยกันค่ะเมื่อ 15 ปีที่แล้วเราได้เจอกับเด็กน้อยๆ2คนนี้ค่ะ
ถึงแล้ว เอาวางเลย
นี่คือกิจวัตรของลูกชาวสวนค่ะ ตะวันกับธาราอายุห่างกันหลายปีชอบมาคลุกดินคลุกทรายคลุกอยู่ในแปลงผักด้วยกันเป็นประจำ
<laughs>
ผักแปลงนี้เป็นของตะวันปลูกเองดูแลเองจนกว่าจะโตกินได้ พ่อกับแม่แวะมาช่วยนิดหน่อยค่ะ
อุ้ยจะหกอีก มีปลูกกระเจี๊ยบค่ะแล้วก็มะเขือก็ต้นหอมที่หนูต้องปลูกหลายๆอย่างเพราะว่าต้องหลอกแมลงค่ะสมมุติว่าแมลงอยากมากินต้นหอมนะคะแล้วสมมุติว่าได้กลิ่นกระเจี๊ยบแมลงก็ไม่มากินค่ะ
เป็นพื้นที่แล้วก็มีปลูกพืชอื่นเสริมไปด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีกวางตุ้งค่ะ มีฟักทองแล้วก็มีมันด้วยค่ะ
อันนี้คือมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฟักทองเรื่อยๆอยู่ข้างหน้า
วันนี้เรานัดกันเจอะเจอกัน พบกับตะวันและธาราอีกครั้ง
ทางฝั่งนี้ก็มีอ้อยค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วย ข้าวโพดก็ไปทำเป็นน้ำข้าวโพดได้ด้วยเหมือนกัน
แอบเห็นมะละกอ
ก็มีมะละกอ ค่ะข้าวโพดมีอีกพันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์ราชินีทับทิมสยามอะค่ะ
อ๋อสี
พี่ตะวันเรียนจบพัฒนาสังคมทำงานที่กรุงเทพ
มันจะเป็นสีสวยหน่อย
วันหยุด มักหาเวลากลับมาบ้านเสมอค่ะ
ก็ดีจังเลยนะป้านกว่า
น้องทาราก็โตตามมาติดๆเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
มาครั้งนี้ก็หนึ่งเด็กโตขึ้นสอง ภาระหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นมีงานใหม่ๆให้ป้านกได้เรียนรู้จากเด็กๆด้วย
สวนของครอบครัวชื่อ ประดู่ทองออร์แกนิคฟาร์ม อยู่โพธารามราชบุรี ปลูกข้าวปลูกพืชไร่ อ้อยข้าวโพดมันหวานญี่ปุ่น บ้านนี้คัดสรรสายพันธุ์อย่างดี มีเครื่องจักรเครื่องมือวางระบบรดน้ำดูแลแทนแรงคน ในแปลงพืชไร่ มีพืชผักหมุนเวียนแซมไว้หลากหลาย ผืนดินบริเวณนี้เมื่อก่อนเคยอาบสารเคมีอย่างหนัก น้ำดินสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมไม่ต่างกับสุขภาพของคนปลูก เมื่อตัดสินใจหักดิบเปลี่ยนแนวทาง พ่อไมตรีกับแม่หนูหาความรู้ที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มใกล้บ้าน รับและนำความรู้เกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ จากพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยว ค่อยๆปลูกพืชพันธุ์หลากหลาย ปลูกหญ้าแฝก ใช้อินทรีย์วัตถุ ปรับปรุงดินให้ดี โอบอุ้มชีวิต
รากของหญ้าแฝกมีรากยาว แล้วก็มันจะมีจุลินทรีย์เยอะค่ะ แล้วต้นไม้อื่นๆก็ได้มา ดูดจุลินทรีย์ที่รากของหญ้าแฝกอะค่ะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีแล้วดินจะเสียค่ะ
พ่อแม่สอนตะวันเสมอว่าให้ทำตัวเหมือนหญ้าแฝกที่ไม่ได้ดูดอาหารมาเลี้ยงลำต้นตัวเองอย่างเดียว รากหญ้าแฝกยังหยั่งลึกลงไปใต้ดินเพื่อดูดสิ่งดีๆที่มีประโยชน์ให้กับพืชอื่นๆ เป็นตัวสะสมจุลินทรีย์ในดินอีกมากมาย อยู่ที่ไหนไม่ทำให้เกิดโทษ มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้น
นี่ อันนี้ด้วย ต้องมือจับเอง
ตุ้มนี่ลูกยาวไหมลูกยาวนะ
ไว้
นี่
ดูได้แล้ว
ใหญ่ด้วยนี่ลูกใหญ่ด้วยลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่
สะพานไม้ไผ่ลอยฟ้า พ่อทำให้ตะวันกับแม่โดยเฉพาะ เอาไว้เดินเก็บยอดผักหวานป่าอ่อนๆอวบๆ
เอาไปทำผัดผักหวานแซนด์วิชผักหวาน
ต้นผักหวานป่าเหล่านี้อายุประมาณ 17 ปีแล้วค่ะ
นี่ยอดตรงนี้
เด็ดให้หมดนะลูก มันจะได้แตกเยอะๆ
ทางนี้ยังขึ้นได้อีกชั้นหนึ่งค่ะ สุดยอดเลย ผักหวานป่าอายุมากต้นสูงพ่อไม่อยากตัด สะพานไม้ไผ่ช่วยได้ ยิ่งขยันเก็บ ผักหวานป่าก็จะยิ่งขยันแตกยอด กินกันแทบไม่ทัน จะแกงยำผัด ถ้าเก็บสดๆแบบนี้ รับรองว่าอร่อยทุกเมนูค่ะ
ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำเย็นไหม
ไม่น้ำเย็นไม่ดีค่ะ
อ๋อเหรอคะ
น้ำธรรมดา น้ำเย็นค่ะ ให้มันทั่ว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 
หรือจะรับเป็นแซนด์วิชผักหวาน หนึ่งในสินค้าแปรรูปของประดู่ทองออร์แกนิคฟาร์ม น่าชิมน่ากินค่ะ
อันนี้เป็นน้ำอ้อยของที่สวนเรา
เอามา ต้มๆแล้วก็เคี่ยวๆอะค่ะให้เป็นน้ำตาล
ใช้เวลานานไหมคะ
ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเคี่ยวตั้ง1
ค่ะ
ชั่วโมงจะได้สักกี่กระปุกละเนี่ย
อันนี้น้ำอ้อยสด 6 กิโลก็จะเหลือน้ำตาลอ้อย 1 กิโล 4 ขีด
ครอบครัวของตะวันธาราเป็นนักแปรรูปมือทองค่ะ
แปลว่า5 กิโลได้กิโลหนึ่งประมาณ
หยิบจับผลผลิตในไร่ในสวนมาแปลงโฉมได้หลากหลาย
นาทีเดียวผ่านนะ
วันนี้จะชวนทำผลผลิตเด็ดของฟาร์ม น้ำข้าวกล้องค่ะ
เป็นข้าวกล้องเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะที่เราหุงสุกแล้วค่ะเราก็ตัก ลงไปในเครื่องปั่นค่ะตักแบบแค่พอประมาณนะคะ
พอประมาณนี่ก็คือตะวันประมาณ
ประมาณสัก ใช่ค่ะ
<laughs> นะ
เพราะว่าน้ำกับตัวข้าวอะค่ะมีการตวงมาแล้ว
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นการปั่นให้มัน เหลวๆเฉยๆค่ะแล้วก็ใส่น้ำ
อือหือ
ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่สีมันสวยเหรอหรือไง
เพราะว่าเราปลูกเองด้วยค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้แล้วก็
ให้ยังพอมี texture อยู่ คุณแม่ก็แบบว่าคอยให้กำลังใจอยู่รอบๆ <laughs> เข้ามาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้ไหม <laughs> แล้วต้องชิมต้องคิดกันนานไหม ต้องแบบแชร์กันไหมช่วยกันชิมว่ารสเป็นยังไงในที่สุด
อ๋อ
ถึงกลายเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ก็ใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆก็ต้องชิมแต่นี่ก็คือสูตรก็นิ่งแล้ว
อ่าฮะ
เดิมก็ ชิมกันไป จนไม่มีคนกินแล้วอ่ะ เหมือนกินน้ำข้าวกล้องขวดหนึ่ง ก็อยู่ท้องอ่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำข้าวโพดตามด้วยน้ำอ้อยจบเลยวันหนึ่ง
<laughs> ไม่มื้อนั้นสบายแล้ว มันจะอมม่วงๆหน่อยเนาะ เป็นวัตถุดิบจากสวนเราหมดเลย ทั้งข้าว ทั้ง น้ำอ้อย
พี่นกอยากลองทำไหมคะ
พี่นกลองก็ได้ค่ะ
ค่ะ
คอยดูนะคะ
ตักข้าวประมาณทัพพีหนึ่งอะค่ะ
น้ำข้าวกล้อง ไรซ์เบอร์รี่ ที่ ป้านกเป็นคนตักข้าว แค่นี้พอยังหรือใส่อีก
ใส่อีกก็ได้ค่ะ
แค่นี้
ได้
อีก
จริงๆใส่แค่ให้ตอนปั่นมันไม่พุ่งออกไปข้างนอกอะค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่
เอาละ
อันนี้ก็เติมน้ำค่ะ
ขอบคุณนะคะ ใส่น้ำไปแค่ไหน
ใส่น้ำให้ท่วมเฉยๆค่ะ
และข้าวที่หุงเนี่ยมันต้องหุงเปียกกว่าที่เรากินปกติหรือว่าเหมือนเวลาเรากินหุงกินข้าว
หุงให้นิ่มกว่าปกติ
นิ่มกว่าปกติมันจะได้ปั่นง่าย มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยค่ะ กดอันไหนก่อนคะ
กดอันนี้ก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็อันนี้คือปรับ ไปจนสุดได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ลง นิดนึงก็ได้
แล้วต้องปั่นอีกหรือว่าได้แล้ว
จริงๆก็ได้แล้วค่ะเพราะว่าตอนกินเข้าไปมันก็จะมีเม็ดข้าวอยู่ด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้เหลือ texture เอาไว้บ้าง
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบละเอียดมากๆก็ปั่นต่อได้ค่ะ
โอเค โอเคค่ะ สีสวยแล้วค่ะ สีออกอมชมพูม่วง นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าสีสวย ถ้าเกิดเป็นข้าวกล้องมันก็สวยไปอีกแบบนึง แต่กลัวคนแยกไม่ออกกับน้ำเต้าหู้ ตะวันเริ่มทำน้ำข้าวกล้องนี้นานแค่ไหนแล้ว
ทำมา หลายปีแล้วค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
จนคนติดแล้วรู้แล้วว่าเห็นขวดแบบนี้แปลว่าของใคร
แถวนี้ไม่ค่อยมีใครทำน้ำข้าวกล้องด้วยค่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ เราก็ปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะอันนี้ก็ใส่เกลือ
มาคุณแม่
น้ำข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่
สักประมาณ1 ช้อนค่ะ
จุดเริ่มต้นก็คือเมื่อหลายปีก่อน
น้ำตาลอ้อยค่ะ
ปลูกข้าวแล้วน้ำท่วมค่ะ ข้าวแช่น้ำอยู่นานเลย พอเอามาสีก็กลายเป็นข้าวหัก
ทุกสิ่งเป็นประมาณการนะคะดูที่ประสบการณ์
แปรรูปดีกว่า ปั่นคั้นน้ำพัฒนาสูตรรสชาติลงตัว
หรือถ้าไปทำเองที่บ้านก็
ทุกวันนี้
ดูว่า
ลูกค้าสายสุขภาพติดอกติดใจกันค่ะ
ถูกใจเราหรือยัง แล้วก็ปรุงเพิ่ม ได้
ชอบที่มันมีหวานนิดๆไหนๆจะกินแล้วขออร่อย
ได้ผลิตอาหารดีๆ มีกิจกรรมครอบครัวพร้อมหน้า คนมาดูงาน เปิดบ้านส่งต่อแรงบันดาลใจ แบ่งปันวิธีการพึ่งพาตนเอง
จากเกลือนิดหน่อยค่ะ
ประมาณว่าหิวหิวกินอันนี้อย่างเดียวนี่ก็
กินแทนข้าวได้เลย
ตะวันอยากทำอะไรต่อในอนาคต
ในอนาคตจริงๆช่วงนี้ก็เริ่มแบบพยายามที่จะทำในเรื่องของ branding ของที่บ้านแล้วก็ของกลุ่มเกษตรกรด้วยค่ะ ก็มีแบบพวกออกแบบโลโก้พวกนี้ด้วยให้มันดูแบบ มีความน่ารักมากขึ้นแล้วก็ กำลังพยายามเอาไปเข้าสู่ในโลกออนไลน์ด้วยค่ะอย่างเช่นเฟซบุ๊กแล้วก็มีพวก TikTok อะค่ะแต่ว่าตรงตัว TikTok ยังไม่ได้เริ่มทำอะค่ะ
แสดงว่านี้พี่นกก็เข้าไปในประดู่ทองออร์แกนิกฟาร์มก็จะเห็น
ออร์แกนิคฟาร์มค่ะ ใช่ค่ะ
งานของ ตะวันและครอบครัว
ใช่ค่ะ
ข้อดีของโลกปัจจุบันมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะหมายถึงว่าคนจะมีโอกาสได้รู้จักเรามากขึ้นนอกเหนือจากการไปแบบออกร้านออกบูธต่าง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเหมือนการสอนทางออนไลน์ได้ด้วยค่ะ
ๆอืม
เขาไม่ต้องมาที่บ้านก็ได้แบบสามารถดูได้ทางออนไลน์ได้เลย
อ๋อแสดงว่าเป้าหมายจริงๆอะนอกจากเรื่องการมีผลิตภัณฑ์หรือสื่อสารเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็คือเรื่องอยากให้ความรู้คน
ใช่ค่ะ
อืม ทำไมถึงมีไอเดียนี้ล่ะคะ
เพราะว่าอาจจะเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะที่เวลาที่มีคนมาที่บ้านแล้วก็เราได้ถ่ายทอดสิ่งที่เราทำให้เขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่ามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ภูมิใจมากขึ้นที่เวลาที่มีคนเขามาดูพื้นที่ของเราแล้วเขาก็เอาไปทำตามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมค่ะซึ่งหลักคิดอันเนี้ยเหมือนกันหมดทั้งบ้านเลยเนาะ
ก็น่าจะพ่อแม่ปลูกฝังมาด้วยค่ะ
อืม ขอบคุณครอบครัวของตะวันและธารามากเลยนะคะบอกเล่าเรื่องราวมาอัปเดตชีวิตกัน การที่ครอบครัวมีแนวคิดแบบนี้เด็กๆเติบโตขึ้นและมีโอกาสที่จะสืบทอดต่อผนวกความร่วมสมัยเข้าไป น่าจะทำให้ครอบครัวเข้มแข็งขึ้นมีความสุขและเอื้ออาทรเผื่อแผ่กับคนอื่นๆได้ด้วยค่ะ นี่คือรายการทุ่งแสงตะวันสัญจรซีรีส์โพธารามสัปดาห์หน้าคุยกับธาราให้มากขึ้นนะคะ
เอาข้อมูลครับมาเชื่อมกับตัวนี้อีกทีหนึ่งให้มันสามารถที่จะเปิดปิดเองตามระดับความชื้นในอากาศในน้ำได้ด้วย
ประมาณ AI เลย
ใช่ครับใช่ครับผม
ทำงานแทนเรา พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ